สวัสดีครับเด็กๆกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับคุณครูปลานะครับในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นเรื่องสุดท้ายของเรื่องสถานะของสสารแล้วนะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารนะครับ เท่าที่ทราบกันไปแล้วนะครับว่าสสารมีอยู่สามรูปแบบนะครับได้แก่ของแข็ง ของเหลวแล้วก็ก๊าซนะครับ ในวันนี้นะครับเด็กๆจะต้องมาทราบถึงการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารนะครับว่า เปลี่ยนจากสถานะสถานะหนึ่งไปยังสถานะหนึ่งนะครับเราจะเรียกว่าอะไรแล้วมันเปลี่ยนได้ยังไงนะครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะครับเราไปดูเนื้อหาที่เราจะเรียนกันนะครับ แล้วคุณครูปาพร้อมที่จะอธิบายให้นักเรียนเข้าใจนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับเรามาเจอกันในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารนะครับ เริ่มกันได้เลยนะครับการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารนะครับมันจะมีอยู่ด้วยกันหลายรูปแบบด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนจากของแข็งเป็นของเหลวเปลี่ยนจากของเหลวเป็นของแข็งเปลี่ยนจากของแข็งกลายเป็นแก๊สหรือว่าก๊าซหรือว่ากลายเปลี่ยนจาก <coughs> ของแข็งกลายเป็นไอของแข็งของเหลวกลายเป็นไอก็มีหรือว่า หลายๆรูปแบบนะครับในวันนี้นะครับเดี๋ยวพวกเราจะมาเรียนรู้กันนะครับว่า มันเปลี่ยนแปลงสถานะได้กี่รูปแบบแล้วก็อะไรบ้างนะครับ ถ้าเด็กๆมีสมุดแล้วก็ปากกาจดนะครับให้นำมาจดไว้เลยนะครับเพราะว่าในเรื่องนี้นะครับเป็นเนื้อหาเพิ่มเติมที่คุณครูปาหามาให้นักเรียนเพื่อที่จะให้นักเรียนได้ทราบ นะครับ พร้อมแล้วไปกันเลยนะครับก็คือนะครับ การเปลี่ยนแปลงประเภทแรกก็คือการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารนะครับจากของแข็งเป็นของเหลวนะครับเขาบอกว่ายังไงนะครับเขาบอกว่าเมื่อสารในสถานะของแข็งได้รับความร้อนนะครับ ทำให้อนุภาค ที่เป็นองค์ประกอบมีการเคลื่อนไหวเร็วขึ้น และมีการถ่ายเทพลังงานจนทำให้โมเลกุลเคลื่อนที่ออกห่างจากกันนะครับ แรงยึดเหนี่ยวระหว่างกันน้อยลงนะครับทำให้ของแข็งเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวนะครับเราจะเรียกว่าการหลอมเหลวหรือว่าการหลอมละลายนั่นเองนะครับผ่านไปแล้วสถานะแรกนะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารจากของแข็งเป็นของเหลวนะครับเราจะเรียกสถานะนี้ว่าการหลอมเหลวหรือการหลอมละลายนะครับก็คือเกิดจากของแข็งได้รับอุณหภูมิความร้อนนะครับได้รับความร้อนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจนเปลี่ยนเป็นการหลอมละลายหรือว่าการหลอมเหลวนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับน้ำแข็ง นะครับน้ำแข็งนะครับเมื่อเราออกจากตู้เย็นหรือว่าออกจากช่องฟรีซมาวางไว้ที่อุณหภูมิปกติหรือว่าอุณหภูมิที่ร้อนกว่าในตู้เย็นนะครับน้ำแข็งก็จะเริ่มละลายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถูกต้องไหมครับเด็กๆนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆที่เราเห็นอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับจากของแข็งเป็นของเหลวนะครับก็คือก้อนน้ำแข็งนี่แหละครับดูง่ายดีนะครับต่อไปนะครับเราจะมาดู <coughs> การเปลี่ยนสถานะประเภทที่สองนะครับอันนี้เด็กๆน่าจะพอ เคยเจออยู่บ้างนะครับไปดูกันเลยว่ามันคืออะไรนะครับ อ่าประเภทที่สองนะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารจากของแข็งเป็น ก๊าซนะครับเกิดจากอะไรนะครับเกิดจากที่ของแข็งบางชนิดนะครับ ต้องต้องต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นบางชนิดนะครับสามารถเปลี่ยนสถานะตัวเองนะครับจากการเป็นก๊าซนะครับหรือเขาได้รับอุณหภูมิเนี่ยปกตินะครับโดยใช้เวลานิดนึงนะครับ โดยไม่ผ่านของเหลวก่อนเลยนะพวกนี้นะครับสถานะนี้ของแข็งเป็นก๊าซนะครับจะไม่ผ่านสถานะของของจากของแข็งไปเป็นของเหลวนะก็คือจากของแข็งจะกลายเป็นก๊าซเลยนะครับเขาจะเรียกพวกนี้ว่าการระเหิดนะครับ ถ้าเด็กๆเคยเห็น ถ้าเด็กผู้ชายนะครับถ้าเวลาเราไปเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่นะครับตามปั๊มน้ำมันนะครับ เวลาที่เราไปยืนฉี่หรือว่ายืนปัสสาวะนะ มันจะมีก้อนสีขาวๆนะครับเขาเรียกว่าก้อนลูกเหม็นนะครับเอานั่นแหละนะครับมัน มันเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับก็คือของแข็งเปลี่ยนเป็นก๊าซนี่แหละนะครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งก็พวก การบูนะครับการบูเดี๋ยวคุณครูป้ามีตัวอย่างให้นะครับยังไม่ต้องงงว่ามันเป็นยังไงนะครับการบูนี่ก็จะเป็นผงนะครับเป็นผงเกล็ดนะครับเอามาวางไว้ตาม ซอกมุมห้องนะครับเป็นไล่ยุงได้นะครับ ก็เดี๋ยวคุณครูปามีตัวอย่างให้นะครับการเปลี่ยนแปลงประเภทนี้นะครับเปลี่ยนจากของแข็งเป็นก๊าซนะครับเปลี่ยนได้ยังไงนะครับเปลี่ยนโดยนะครับของแข็งบางประเภทนะครับ วางไว้หรือว่าอยู่ในอุณหภูมิปกตินะครับก็คืออุณหภูมิห้องนี่แหละอุณหภูมิปกติหมายความว่าไงก็คืออุณหภูมิที่เรานั่งอยู่ห้องธรรมดานี่แหละนะครับเขาเรียกว่าอุณหภูมิปกตินะครับ แล้วมันจะเปลี่ยนสภาพนะครับอาจจะก้อนใหญ่ก้อนเล็กลงเรื่อยๆเรื่อยๆจนหายไปหมดเลยนะครับสถานะนี้เขาจะเรียกว่าของแข็งเป็นก๊าซนะครับเรียกว่าการระเหิดนะครับยกตัวอย่างเช่น ครับ นี่อันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น การบูนนะครับการบูนนะครับ เอาไว้ไล่ยุงก็ได้นะครับ เขาส่วนมากคนในเมืองหลวงเขาจะเอาไว้เทตามร่องน้ำนะครับไล่ยุงนะครับฆ่าลูกน้ำให้ตายแอนแซนนะครับ หรือว่าอันนี้นี่นะครับลูกเหม็นนะครับเป็นก้อนสีขาวหรือบางบ้านนะครับที่มีห้องเก็บของคุณพ่อคุณแม่อาจจะซื้อไว้นะครับไปโรยไว้ในห้องเก็บของไล่หนูก็ได้นะครับเพราะมันมีกลิ่นฉุนมากนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างของการเปลี่ยนสถานะนะครับของเปลี่ยนจากของแข็งเป็นก๊าซนะครับหรือเรียกว่าการระเหิดนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูการเปลี่ยนสถานะประเภทที่สามกันนะครับว่าการเปลี่ยนสถานะประเภทที่สามนี่คืออะไรนะครับไปดูกันนะครับ การเปลี่ยนสถานะประเภทที่สามนะครับเราจะเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงสถานะจากของเหลวไปเป็น ของเหลวไปเป็นอะไรครับอ่าถูกต้องแล้วครับของเหลวนะครับ เป็นของแข็งนั่นเองนะครับจากของเหลวเป็นของแข็งเป็นยังไงนะครับเกิดจากการที่ของเหลวนะครับได้รับความเย็นมากๆทำให้โมเลกุล มาเกาะกันแน่นมากขึ้นจนเปลี่ยนสถานะกลายเป็นของแข็งนะครับเราเรียกว่าการแข็งตัว อุณหภูมิหนึ่งที่ทำให้ของเหลวกลายเป็นของแข็งเราจะเรียกว่าจุดเยือกแข็งนะครับเช่นการนำน้ำเปล่าๆไปแช่ในตู้เย็นนะครับจนกลายเป็นน้ำแข็งนี่เป็นตัวอย่างที่มองเห็นได้ง่ายเลยง่ายสุดเลยนะครับก็คือ การนำน้ำเปล่าๆนี่แหละนะครับ อ่าอยากกินน้ำแข็งเย็นๆน้ำเย็นๆชื่นใจชื่นใจนะครับเอาน้ำไปแช่เย็นมันก็ยังเย็นไม่สะใจต้องเอาน้ำไปแช่ช่องฟรีซนะครับ หรือว่าช่องแช่แข็งเนาะให้มันเป็นน้ำแข็งนะครับแล้วก็น้ำเติมเข้าไปอีกทีหนึ่งมันถึงจะสะใจนะครับกินน้ำเย็นๆนะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับการเปลี่ยนสถานะประเภทนี้ก็คือการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นของแข็งนะครับแข็งตัวได้ไงนะครับแข็งตัวโดยการได้รับความเย็นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนไปถึงจุดจุดหนึ่งนะครับเราจะเรียกจุดนั้นว่าจุดเยือกแข็งนะครับตัวอย่างก็ นี่ครับน้ำประเภทต่างๆนะครับของเหลวประเภทต่างๆนั่นเองไม่ใช่เฉพาะน้ำนะครับที่แข็งตัวได้นะครับ ต่อไปต่อไปนะครับ ต่อไปการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารประเภทที่สี่นะครับ การเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารจากของเหลวเป็น ก๊าซนั่นเองนะครับเกิดได้ยังไงนะครับเกิดจากอนุภาคของของเหลวนะครับได้รับความร้อนเพิ่มขึ้น อนุภาคห่างกันมากขึ้น จนแทบไม่มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างกันนะครับเรียกว่าการระเหยนะครับกลายเป็นไอหรือก๊าซนะครับอุณหภูมิที่ทำให้ของเหลวกลายเป็นก๊าซเนี่ยเราจะเรียกว่า จุดเดือดนั่นเองนะครับจุดเดือดนะครับเกิดได้ยังไงนะครับ เริ่มแรกนี้เกิดจากการไม่มี แรงยึดเหนี่ยวโมเลกุลฉีกห่างออกจากกันเรื่อยๆใช่ไหม แล้วก็กลายเป็นไอหรือเป็นก๊าซพุ่งขึ้นมานะครับพวกนี้เราจะเรียกว่าจุดเดือดนะครับ ถ้ามองไม่เห็นภาพมันเป็นยังไงว่าของเหลวเป็นก๊าซเนี่ยเราจะเรียกว่ายังไงนะครับไปดูกันว่าของเหลวเป็นก๊าซมันเป็นยังไงนะครับ ยกตัวอย่าง นี่ครับกาต้มน้ำเห็นไหมกาต้มน้ำตอนแรกนะครับอยู่ในนี้นะครับก็มีน้ำเปล่าใช่ไหมเพิ่มความร้อนให้มันเรื่อยๆนะเห็นไหมเพิ่มความร้อนขึ้นไปเรื่อยๆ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  จนมันเดือดนะครับจนมันเกิดการระเหยกลายเป็นไอ แล้วก็หาทางออกพุ่งขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมนี่ พุ่งขึ้นมาพุ่งขึ้นมานะครับตรงนี้แหละเขาเรียกว่ามันเดือดจนกลายเป็นไอนั่นเองนะครับเลยเรียกว่าตรงนี้เรียกว่าจุดเดือดนั่นเองนะครับกลายเป็นไอเนี่ยพุ่งขึ้นมานะครับจะสังเกตไม่ยากนะครับรับความร้อนนะครับจาก จากตรงนี้นะครับรับความร้อนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต่อไปนะครับไปต่อเลยนะไม่เหนื่อยนะครับไปกันเรื่อยๆเลยนะครับแต่ถ้าเด็กคนไหนเริ่มเหนื่อยก็กดหยุดสต็อปคลิปไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยกลับมาดูต่อนะครับแต่คุณครูปาไม่เหนื่อยคุณครูปาไปต่อเลยแล้วกันนะครับ มาต่อไปเลยนะครับ ประเภทที่ห้าครับประเภทที่ห้าแล้วนะครับ การเปลี่ยนแปลงสถานะของสสาร จากก๊าซเป็นของเหลวนั่นเองนะครับจากก๊าซเป็นของเหลวนะครับ มันเปลี่ยนแปลงได้ยังไงนะครับก็เปลี่ยนแปลงได้จากนะครับการที่ก๊าซได้รับความเย็นนะครับทำให้โมเลกุลของสารเนี่ยกลับมาเรียงตัวกันแน่นขึ้นกว่าเดิมนะครับ แน่นเหมือนเดิมก็ได้นะครับ แล้วก็เกิดการกลั่นตัวจนกลายเป็นหยดน้ำนะครับเราจะเรียก การเปลี่ยนสถานะนี้ว่าการควบแน่นนั่นเองนะครับเช่นการเกิดฝนนะครับฝนตกลงมาจากฟ้านะครับมันเกิดได้ยังไงนะครับเกิดได้ยังไงก็คือตอนแรกน้ำอยู่ในสระใช่ไหมบ้านเรานะครับเกิดการระเหยขึ้นไปบนฟ้านะครับระเหยขึ้นไปบนฟ้าไปเจอความเย็นที่อยู่บนฟ้านะครับ เจอเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็กลายเป็นการควบแน่นกันตัวลงมาเป็นฝนนั่นเองนะครับไม่ใช่เยี่ยวเทวดานะครับเหมือนที่เด็กบางคนเข้าใจนะครับมันเป็นการควบแน่นนั่นเองนะครับ เป็นง่ายนะครับยกตัวอย่าง นี่เห็นไหมฝนตกเนี่ยพี่กบไม่รู้ทำไงอยู่ใต้ใบบัวนะครับ เป็นพี่กบที่อยู่ใต้เกาะใบบัวได้สวยงามมากนะครับ ต่อไปนะครับไปดูต่อนะไปดูต่อนะ หมดแล้วนะครับหมดแล้วนะครับ อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆอ่ากับการเปลี่ยนแปลงสถานะทั้งห้านะครับสรุปว่ามีทั้งห้าใช่ไหม หรือว่าใครได้เกินนี้นะครับคงไม่มีใครที่ได้เกินนี้เนาะนะครับเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันสรุปกันนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารเนี่ยนะครับ แบ่งออกทั้งหมดแล้วได้กี่ประเภทอะไรบ้างนะครับพร้อมแล้วไปทีละข้อนะครับคุณครูปาก็พร้อมเหมือนกันนะครับเราพร้อมหรือยัง นะครับไปเลยนะครับอ่ามาดูกันการเปลี่ยนแปลงแรกนะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารนะครับจากของแข็งเป็นของเหลวนั่นเองนะครับอันนี้เราจะเรียกว่าอะไรเอ่ยจำได้ไหมการหลอมละลายนะครับหรือว่าการหลอมเหลวนะหลอมเหลวนะครับเกิดจากการ ได้รับของแข็งได้รับความ ร้อนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับอันที่สองอันที่สองนะครับการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารจากของแข็งเป็นก๊าซนะครับอันนี้นะครับเราจะเรียกว่าการระเหิดนะครับเกิดได้ยังไงนะครับเกิดจากการที่ของแข็ง ที่อยู่ในอุณหภูมิปกตินี่แหละโดนอุณหภูมิปกตินี่แหละครับก็เกิดการระเหิดหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนหายไปหมดเลยนะครับเราจะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารของของแข็งเป็นก๊าซนะครับหรือการระเหิดนั่นเองนะครับต่อไปนะครับ การเปลี่ยนแปลงสถานะประเภทที่สามนะครับคือการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารจากของเหลวเป็นของแข็งนะครับจากของเหลวเป็นของแข็งแสดงว่ามันได้รับความเย็นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถูกต้องไหมนะครับจนถึงจุดอะไรจุดเยือกแข็งนั่นเองนะครับมันเลยกลายเป็นน้ำแข็งให้เรากินไงใช่ไหมเราจะเรียกว่าจุดเยือกแข็งนะครับจำไว้นะจุดเยือกแข็งนะครับบางคนพูดเร็วจุดเยือกแข็งว่างั้นนะครับไม่ใช่นะจุดเยือกแข็งนะครับอ่าต่อไปนะครับ สี่แล้วสี่แล้วนะครับสี่นะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารจากของเหลวเป็นก๊าซอ่าเห็นไหมก๊าซก็คืออะไรไอ้น้ำก็ถือว่าเป็นก๊าซถูกต้องไหมครับก็คือยกตัวอย่างก็คืออะไรอ่าเอากาไปต้มน้ำนะครับจนเดือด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 จนกลายเป็นไอเลยนะครับเราจะเรียกเหตุการณ์หรือว่าการเปลี่ยนแปลงสถานะนี้ว่าจุดเดือดนั่นเองนะครับจุดเดือดนะครับจำไว้นะเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นก๊าซเราเรียกว่าจุดเดือดนะครับมาดูสถานะสุดท้ายกันนะครับสถานะสุดท้ายนะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารนะครับจากก๊าซเป็นของเหลวนะครับหรือการควบแน่นนั่นเองนะครับเกิดได้ยังไงเกิดได้จากการที่นะครับไอน้ำนะครับลอยขึ้นไปบนอากาศไปเจอความเย็นนะครับมันจะเกิดปรากฏการณ์อันนึงเรียกว่าการควบแน่นอ่าเรียกว่าการควบแน่นนะครับแล้วก็กลั่นตัวลงมาเป็นหยดฝนนั่นแหละครับก็จะเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารจากก๊าซเป็นของเหลวหรือการควบแน่นนั่นเองนะครับเกิดจากก๊าซเปลี่ยนเป็นของเหลวนะเรียกว่าการควบแน่นนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับจบลงไปแล้วนะครับกับการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารทั้งห้านะครับคุณครูปาคิดว่าเด็กๆน่าจะจำได้นะครับไม่มากก็น้อยแหละนะครับแต่ถ้าให้ดีเวลาคุณครูปาอธิบายอย่างนี้นะครับเด็กๆมีกระดาษจดหรือว่าสมุดเลคเชอร์นะครับจดไว้บ้างนะครับถ้าไม่จดเลยจะจำไม่ได้นะครับว่าการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารมีกี่ประเภทแล้วแต่ละประเภทคือเปลี่ยนแปลงได้ยังไงนะครับแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคุณครูปาก็หมดแล้วนะครับก็คือจบแล้วนะครับแต่ก่อนจะไปเหมือนเดิมนะครับวันนี้รหัสซุปเปอร์ไซย่าของเราคือนะครับจำดีๆนะสี่หกสามสองศูนย์นะครับสี่หกสามสองศูนย์นะครับคนที่ดูคลิปไม่จบก็เหมือนเคยนะครับไม่เจอนะครับช่วงนี้ยังเป็นท้ายคลิปอยู่นะช่วงหน้าอาจจะเป็นกลางคลิปก็ได้นะครับ เด็กๆอย่าเพิ่งชะล่าใจไปนะไม่ดูตอนไหนก็ไปดูไปรูดดูตอนสุดท้ายเลยก็ได้เพราะว่าคุณครูปาจะบอกรหัสตอนสุดท้ายนะครับแต่ขอโทษด้วยนะครับรอบนี้นะครับอาจจะเป็นรอบสุดท้ายในการบอกรหัสในการช่วงสุดท้ายก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับคุณครูปาไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใน แบบฝึกหัดทดสอบดูซิว่าเด็กๆจะ มีความรู้ความเข้าใจกับเนื้อหาสาระที่คุณครูปาอธิบายให้ฟังไปเมื่อกี้หรือเปล่านะครับ สำหรับวันนี้นะครับคุณครูปาไปก่อนนะ ไปจริงๆแล้วครับบ๊ายบาย